สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะบรรยากาศในการเรียนการสอนของการเรียนเค้กดอกไม้ของเรานะคะ วันนี้นะคะนักเรียนเรียน สาม วันแล้วก็เรียน สาม คลาสนะคะ ก็จะมีคลาสดอกไม้เถาวัลย์นะคะคลาสตะกร้าน้องหมี แล้วก็คลาสตะกร้าดอกไม้นานาชนิดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันเลยค่ะว่าบรรยากาศในการเรียนการสอนของโรงเรียนเรานะคะ เป็นแบบไหนนะคะ
เริ่มจากคลาสวันแรกนะคะ จะเป็นคลาสดอกไม้เถาวัลย์นะคะ คลาสนี้นะคะเราจะได้เรียนดอกไม้หลายชนิดเลย ก็จะเป็นคลาสของวันแรก วันนี้นักเรียนทำออกมาสวยมากๆนะคะ วันที่สองนะคะจะเป็นคลาสตะกร้าน้องหมี คลาสนี้นะคะเราจะสอนเหล่าน้องหมีสอนการสานตะกร้านะคะ แล้วก็การบีบดอกไม้นะคะ บนตัวน้องหมี แล้วก็มีการบีบขนนะคะ อันนี้น้องหมีวันนี้นักเรียนนะคะ อยากได้เป็นสีชมพู แล้วก็ดอกไม้เป็นสีแดงขาวนะคะ ผลงานวันที่สองวันนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นผลงานนักเรียนก็ออกมาสวยมากๆค่ะ นักเรียนก็ตั้งใจทำมากนะคะ ในวันที่สอง ต่อมาวันที่สามนะคะ คลาสนี้จะ advance ขึ้นไปอีก จะเป็นคลาสตะกร้าดอกไม้นานาชนิด ซึ่งคลาสนี้นะคะจะบอกว่าเป็นคลาสที่ดอกไม้เยอะมากนะคะ ก็คือนักเรียนก็จะต้องมีเวลานะคะในการฝึก วันนี้เราใช้ครีมในการฝึกบีบไปกันประมาณหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ แล้วก็มีหูตะกร้านะคะที่ทำจากฟองดอง มีดอกลาเวนเดอร์นะคะสวยๆ สำหรับท่านใดที่สนใจเรียนนะคะ ก็สามารถ inbox มาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ